สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PIMPAKAN วังกุ่ม รหัส 67121520115 กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้จะมาพูดคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
คุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 เป็นทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตและการทำงานในยุคปัจจุบัน ซึ่งเน้นความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะเหล่านี้สามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลัก ได้แก่ 1. ทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม การคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ไขปัญหา วิเคราะห์ข้อมูล คิดอย่างมีเหตุผล และแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ 2. ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม คิดนอกกรอบ สร้างแนวคิดใหม่ และพัฒนานวัตกรรม 3. สื่อสาร ถ่ายทอดความคิดและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. การทำงานเป็นทีมและการทำงานร่วมกัน ร่วมมือกับผู้อื่น รับฟังความคิดเห็น และทำงานเป็นทีม 2. ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1. การรู้เท่าทันข้อมูล ค้นหา วิเคราะห์ และใช้ข้อมูลได้อย่างถูกต้อง 2. การรู้เท่าทันสื่อ เข้าใจและวิเคราะห์เนื้อหาผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบ 3. การรู้เท่าทันเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการทำงาน 3. ทักษะด้านชีวิตและอาชีพ 1. ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว ปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ 2. ความคิดริเริ่ม ความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ กล้าตัดสินใจและเป็นผู้นำ 3. ทักษะด้านสังคมและวัฒนธรรม เข้าใจและเคารพความแตกต่างของวัฒนธรรม 4. ผลลัพธ์และความรับผิดชอบส่วนบุคคล มีความรับผิดชอบต่องานและเป้าหมาย คุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คนทำงาน หรือผู้ประกอบการ การมีทักษะเหล่านี้จะช่วยให้สามารถแข่งขันและประสบความสำเร็จในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะพื้นฐานจำเป็นในการอ่าน เขียน และคิดคำนวณ เป็นตัวการที่ทำให้คนในศตวรรษที่ 21 รู้จักใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นเครื่องมือในการสืบค้น รวบรวมความรู้ ใช้กระบวนการคิดอย่างให้เกิดการเท่าทันสื่อสารสนเทศที่จะพิสูจน์ยืนยันตัวตน และสังคม หยั่งรู้ได้อย่างฉลาด ไม่ถูกชวนเชื่อชักชวนอย่างงมงาย เกิดเป็นแรงบันดาลใจ สร้างจินตนาการ อยากพัฒนาอยากผลิต สร้างผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมขึ้นใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมและนำไปแลกเปลี่ยนกับสังคมอื่นเกิดเป็นรายได้ บนฐานเศรษฐกิจความรู้ที่มีความรับผิดชอบต่อกฎกติกาในขั้นตอนการผลิต และมีความรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นถ้าผลิตภัณฑ์ผลผลิตมีคุณภาพไม่ดี โดยสรุปก็คือทักษะการดำรงชีวิตของคนในศตวรรษที่21 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ